ฉนวนความร้อน Miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณในช่วง Better Your Home วันนี้อีทอยู่กับคุณประทีปนะคะภัทรวิชา ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปบริษัท Miccell จำกัด ซึ่งเป็นผู้ผลิตฉนวนกันความร้อนค่ะ สวัสดีค่ะคุณประทีป
สวัสดีครับ
คุณประทีปคะปกติแล้วอีทเคยเห็นแต่ตัวท่อเล็ก ที่ ใช้กับท่อแอร์บ้านนะคะ
ครับผม
แต่ว่าวันนี้อีทเห็นคุณประทีปนำตัวท่อพวกนี้มาด้วยแล้วมีลักษณะใหญ่กว่าปกติ ไม่ทราบว่าท่อพวกนี้เราเอาไปใช้ในงานอะไรล่ะคะ
ครับ คือท่อที่เอามาวันนี้นะครับ
ค่ะ
คุณนี้จะเห็น ตัวนี้ใหญ่นะครับ เห็นไหมฮะ
ค่ะ
รูในข้างในเนี่ยจะใหญ่มาก
ค่ะ
ที่เราเล่นเส้นผ่าศูนย์กลางภายใน
ค่ะ
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่ใหญ่เพราะว่าเราใช้กับระบบ ทำความเย็นระบบใหญ่
อืม
ซึ่งท่อน้ำเย็นที่ผ่านมาเนี่ยจะท่อมันจะใหญ่
ค่ะ
สี่นิ้วเริ่มจากแหล่งกำเนิดความเย็นนะครับ สี่นิ้วลดมาสามนิ้วสองนิ้วจนถึงปลายทางนิ้วหนึ่ง ก่อนที่จะส่งเข้าคอยที่ทำความเย็น
ค่ะ
แผงทำความเย็น
ค่ะ
ในแต่ละห้องหรือแต่ละจุดที่ต้องการลมเย็น
ค่ะ
หรือน้ำเย็นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณนี้ก็จะเห็นนะฮะ ท่อมีหลายขนาด นะครับ
ค่ะ
เรียงมาเลยนะครับ ตรงนี้
ค่ะ
เส้นผ่าศูนย์กลางภายในก็จะแตกต่างกัน
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกแล้วว่า ใหญ่สุดก็ประมาณสี่นิ้วถึงห้านิ้วนะครับแล้วแต่ก็ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆนะครับที่เห็นเนี่ยก็ใช้ในระบบทำความเย็นที่เราเป็นระบบใหญ่ครับ
ค่ะ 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 คุณที่คะแล้วอย่างนี้ที่คุณที่บอกว่ามันเอาไปใช้กับท่อสำหรับน้ำเย็นหรือว่าท่อทำความเย็นเนี่ย
ครับ
นอกจากท่อท่อน้ำเย็นแล้วเราเอาไปใช้กับงานอื่นได้ไหมคะ
เอ่อโดยหลักใหญ่ๆเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราใช้กับในระบบทำความเย็นเพราะว่า อย่างที่เราบอกแล้วว่าที่เราผลิต foam ตัวนี้เราจะมีความหนาแน่นสูงมากตัวนี้สูงประมาณถ้าเทียบเป็นความหนาแน่นนะครับก็ประมาณ
ค่ะ
สี่สิบห้าถึงห้าสิบ
ค่ะ
กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้จะป้องกันความเย็น ไม่ให้ออกมาจากท่อน้ำเย็นได้ไม่ให้มาสัมผัสอากาศภายนอก
ค่ะ
เพื่อป้องกันการกันตัวเป็นหยดน้ำนะครับ แต่ได้มีการประยุกต์เอาตัวนี้ไปใช้เนื่องจากความหนาแน่นของเขาเอง
ค่ะ
ทำให้ได้มี งานก่อสร้างบางงานเอาไปใช้ คุณได้เชื่อไหมครับว่าเขาไปใช้งานอะไร
เอาไปใช้ในงานอะไรคะ
จะงงๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นึกถึงคอนโดมิเนียมนะครับ
ค่ะ
แต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้น ก็จะมีห้องน้ำที่ตรงกันลงมานะครับ ห้องน้ำของชั้นบน จะ
อืม
มีท่อลงมา
ค่ะ
สมมุติว่าเราเราอยู่ห้องนี้นะครับ
ค่ะ
ข้างบนของเราเป็นห้องน้ำ
ค่ะ
ท่อน้ำทิ้งเขาจะลงมาอยู่ในห้องเรา
อืม
นะครับแล้วก็วิ่งผ่านใต้ฝ้าออกไปลงท่อระบบน้ำรวม
ค่ะ
เวลาคุณอีทใช้น้ำน้ำก็จะไหลลงท่อลงมานะมันจะต้องโครกลงมา
เวลาเปิด มีเสียง
มีเสียงดังฮะ
ดังมากนะคะ
ดังดังมากดังมากก็ทำให้คนที่อยู่ข้างล่างไม่ค่อยเป็นสุขเวลาข้างบนใช้
ค่ะ อืม
ระบบระบายน้ำทิ้งนะครับก็เลยมีการประยุกต์เอาตัวนี้เนี่ยเอาตัวนี้นะครับไป
ค่ะ
หุ้มท่อน้ำทิ้งที่ระบายน้ำทิ้งจากห้องข้างบนเพื่อที่จะระบายองค์สู่ส่วนท่อท่อส่วนกลางไปลดเสียงครับ
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้ยนอกจากเก็บกักความเย็นแล้วก็ยังตัวเสียงได้ด้วยในตัวเดียว
ครับ ยังใช่ครับลดเสียงได้ด้วย
อืมค่ะมีประโยชน์มากเลยนะคะคุณที่คุณที่คะแล้วอีกอันนึงค่ะ
ครับผม ครับ
คือเนี่ยค่ะ อีทเห็นว่ามันจะมีตัวที่หุ้มฟอยล์ตัวนี้ไม่ทราบว่ามันแตกต่างกันยังไงคะแล้วเอาไปใช้อะไร
ครับ
เพื่อความสวยงามหรือว่ามีประโยชน์อย่างอื่นคะ
เอ่อ ความสวยงามไม่ใช่แน่นอนนะคือเห็นตัวที่หุ้มเนี่ยนะครับจะเป็นอลูมิเนียมฟอยล์ครับวัสดุภายในเนื้อภายในจะเหมือนกันหมด
ค่ะ
เป็นแบบเดียวกันนะแต่เราหุ้มด้วยอลูมิเนียมฟอยล์ที่หุ้มด้วยอลูมิเนียมฟอยล์ก็คือป้องกันให้มีอายุการใช้งานนานขึ้น
อืม
โดยเฉพาะถ้าไปใช้ในงานกลางแจ้งนะครับแท้งพวกนี้เนี่ยเวลาโดนความร้อนสองจะร้อนมากน้ำที่ออกมาผมว่าประมาณสักสี่สิบองศาได้มั้งครับก็จะปล่อยมาตามท่อ
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่อยู่บนดาดฟ้าตรงนี้ครับจะไปช่วยป้องกันความร้อนจากแสงอาทิตย์ที่จะลงมาท่อน้ำอันนี้ไม่ใช่ป้องกันความเย็นแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นประโยชน์ในป้องกันความร้อนไม่ให้ความร้อนเข้าไปในท่อน้ำข้างใน
อืม ค่ะ
ที่จะปล่อยลงมาสู่ผู้ใช้ด้านล่าง
ค่ะ อืม
ครับตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันให้สภาพการคงทนของตัวตัวท่อเนี่ยอยู่ได้นานกว่าเนื่องจากเป็นอลูมิเนียมฟอยล์เป็นโลหะ
ค่ะ
อลูมิเนียมนะฮะจะป้องกันไม่ให้พื้นผิวเนี่ยเสียหายจากแสง ยู วี ได้มาก
อืม
โดยเฉพาะแต่ตัวเขาเองเขาก็ป้องกันแสง ยู วี อยู่แล้วแต่เราเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ
ให้การใช้งานนานขึ้นนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะคะ วันนี้เราได้มารู้จักตัวท่อซึ่งมีขนาดใหญ่แล้วก็สามารถนำใช้ในการป้องกันความร้อนความเย็น
ครับ
แล้วก็ยังป้องกันเสียงได้ด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้อีต้องขอขอบคุณคุณประทีปมากเลยค่ะ
ครับ
ที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ อีและคุณประทีปขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท มิคเซล จำกัดโทร ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ หก เก้า หก ศูนย์ ถึงหนึ่ง